สวัสดีครับวันนี้ก็พามาเที่ยวสวนทุเรียนของสวนลุงวันชัยนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ก็มีอยู่ประมาณ100ต้น นะฮะ แปลงข้างเคียงที่ข้ามทางไปฝั่งนู้นก็เป็นทุเรียนน้องเล็กนะฮะ มีประมาณ300ต้น ปีที่ผ่านมายังไม่ให้ผลผลิตนะครับแต่ว่าปีหน้าก็จะเริ่ม บังคับให้ออกผลละนะครับ วันนี้จะพามาดูนะฮะ การตัดแต่งกิ่งนะ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ ผลผลิตก็เก็บไปหมดแล้วนะฮะตั้งแต่ ช่วงประมาณ เดือนพฤษภานะครับพฤษภามิถุนาเราก็ เก็บผลผลิตไปหมดแล้ว ตอนนี้ทุเรียนสวนเราก็ แตกใบชุดที่1มาเรียบร้อย นะฮะ ใบก็สลาดหรือเพสลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตัดแต่งกิ่ง ให้เรียบร้อยเพื่อที่ จะรอใบที่2ให้ แก่สมบูรณ์นะครับก็จะเริ่มทำสารนะฮะบังคับให้ออกดอกกันต่อไปก็คงจะประมาณช่วงเดือนปลายเดือนสิงหานะครับก็คงจะทำสารบังคับกันได้ เดี๋ยววันนี้พาไปดู การตัดแต่งกิ่งกันนิดนึงนะ ต้นนี้นะครับยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งก็จะมีใบแขนง อยู่ตามกิ่งด้านใน เยอะเลยนะครับ ทึบไปหมดเดี๋ยวนี้ต้องแต่งออก หมดเลยนะครับ ใบแขนงชุดแรกนะ ก็จะต้องตัดแต่งออกก่อน นี่กำลังตัดใบแขนง นะครับ ตัดใบแขนงชุดแรกออกก่อนนะฮะชุดแรกยังไม่เอาไว้ นี้ตัดใบแขนงออกไปหมดแล้ว นะครับ ตัดออกไปหมดแล้ว ตัดใบแขนงออกไปแล้วแต่เดี๋ยว จะแต่ง ใบนะครับ ด้านในให้โปร่ง ขึ้นกว่านี้นิดนึง นี่ผู้จัดการสวนคนเก่งนะครับ กำลังแต่งให้โปร่งอยู่ ใบไหนที่ไม่โดนแสงนะครับหลบในพุ่ม กินอาหารอย่างเดียวไม่ปรุงอาหารก็เอาออกนะฮะ อันนี้ใบชุดแรกใช่ไหมครับพี่ชาลี อันนี้ใบชุดที่2แล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยว มันก็จะแตกมาอีกเนาะ หลังจากที่เดี๋ยวโดนฝนกันอีกพักนึงก็จะแตกออกมาอีกนะ เดี๋ยวใบแขนงชุดข้างในที่จะออกตามมาเราจะเอาไว้ก่อนใช่ไหม เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้รับสารเนาะ แล้วเดี๋ยวพอทำสารเสร็จเราแต่งออกอีกทีนะ นะครับ สูตรเทคนิคการทำสารเนาะ อันนี้แต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ทีมสาวๆกำลังแต่งกิ่งใบแขนงกันอยู่นะครับ สนุกไหม
สนุกสนานจ้า
ซบสบายเจียเต้
สบายจริง
<laughs> นี่กิ่งแขนงในทรงพุ่มแล้วก็แต่งออกนะครับ ใบชุดแรกก็เป็นใบที่ สลาดแล้วนะครับแล้วก็เป็นใบชุดสองตามมาแล้วตอนนี้ นะฮะ ใบแรกแก่ไปแล้ว ใบชุดที่สองก็ตามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวใบชุดที่สอง แก่ปุ๊บก็เริ่มทำสารได้นะฮะ ใบไหนที่อยู่ใน ทรงพุ่มนะครับที่ไม่ได้รับแสงเราก็แต่งออกนะฮะแต่งออกเพราะว่าเปลืองอาหาร นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ ใบชุดที่สองนะฮะก็เริ่มมาแล้ว ยังเป็นใบอ่อนอยู่ นะครับ เดี๋ยวใบเพสลาดก็พร้อมนะฮะ ส่วนต้นนี้ใบชุดที่สอง เพิ่งจะเริ่มนะฮะใบชุดที่สองเพิ่งจะเริ่ม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทุเรียน เริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ตัดแต่งกิ่ง ให้เรียบร้อยนะครับ รอทำ สาร กระตุ้นการออกดอกในเดือนสิงหากันต่อไป กดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว ความคืบหน้าจะเป็นยังไงจะมารายงานให้ทราบกันต่อไป สวนลุงวันชัยสวัสดีครับ